จะเลือกคนเก่าหรือว่าไปกับคนใหม่ดีนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มา สองกองนะคะนี่เราเล่น pick a deck เนาะ pick a deck นะ อันนี้เป็นไพ่นะคะ แล้วก็จะแบ่งไพ่ครึ่งหนึ่งนะคะ มีกองที่หนึ่งแล้วก็กองที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกกัน กองที่หนึ่งนะคะว่าเออถ้าแบบมีคนใหม่มาเราเลือกคนใหม่ไปเลยดีไหมหรือว่าจะ ยังรอคนเก่าดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามาพร้อมกันเนี่ยจะเลือกคนใหม่หรือคนเก่าดีนะคะ เดี๋ยวไปเลือกไพ่พร้อมกันเลยนะคะสำหรับกองแรกนะคะหญิงจะเลือกมาไพ่กองละห้าใบนะคะ เป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ แต่ว่าอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ดูเป็น guideline นะคะ เป็นแนวทางเนาะว่าแบบเออเราควรจะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆดีไหมนะคะ คนเก่าๆมันก็เป็นหนังสือเล่มเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บางคนก็ชอบอ่านเล่มเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกห้าใบพร้อมกันสำหรับกองแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นเก้าไม้เท้านะคะ เจ็บมาเยอะนะคะ เจ็บมาเยอะพอสักทีได้ไหม เจ็บแล้วเจ็บอีกนะคะ หกไม้เท้า สิบดาบนะคะ หกเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Swords นะคะ โอเคสำหรับความรักนะคะที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะเจ็บแล้วเจ็บอีกนะคะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์มากๆเลย แล้วแล้วก็อาจจะเจอกับรักซ้อนนะคะ รัก อ๋อ รักทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเป็น energy ที่ไม่ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับกองแรกเนี่ยนะคะ แนะนำให้ move on ไปจากตรงนี้นะคะ ไปไกลๆได้เลยยิ่งดีนะคะ ไปเลือกคนใหม่ดีกว่าคนที่มี energy หรือว่ามีศีลที่เสมอกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองแรกนะคะ ไม่แนะนำให้เลือกคนเก่า แนะนำให้เดินต่อไปข้างหน้านะคะ เพราะว่าในลักษณะของ energy ปัจจุบันเนี่ยนะคะ เป็น energy แบบเป็นพลังงานที่แบบ ไม่ดีเอาซะเลยนะคะ แสดงว่าเจ็บมาเยอะแล้วก็อยากจะ move on ไปจากตรงนี้ แต่อาจจะไม่มีความมั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังเจอปัญหาความรักที่มัน toxic แล้วก็ เจอเลื่อนมาผ่านคลิปนี้พอดีนะคะ หรือว่าคุณมีเพื่อนนะคะ ที่แบบเจอปัญหาอย่างนี้เดี๋ยวแชร์ไปให้เขานะคะ ให้เขาออกไปจากตรงนี้นะคะ อันนี้มันคือหลุมดำชัดๆนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันกองที่สองกันเลยนะคะ ว่าควรจะเลือกคนใหม่ หรือควรจะรอคนเก่าดีนะคะ อันนี้เป็นคำถามที่แบบ ลูกดวงนะคะ ดูเยอะเหมือนกันนะ ดูเยอะเยอะเหมือนกันนะคะ ดูแบบมาถาม เยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มาทั้งหมดห้าใบนะคะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ใบที่หนึ่งนะคะเป็น Seven of Cups นะคะ ใบที่สองเป็น Two of Wands นะคะ ใบที่สามเป็น Two of Swords ค่ะ The Devil นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Chariot นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็น อันนี้เหมือนจะมีอยู่ในสถานการณ์นี้เลยนะคะ คือมีคนใหม่เข้ามา แล้วก็มีคนเก่ากลับเข้ามาด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะ มันก็อยากจะ move on ไปจากคนเก่าแหละ แต่กองเนี้ยยังเป็นคนเก่าอยู่นะคะ ยังไม่หมดกรรมต่อกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาเรียกอะไรอะ มันยังรักมากหลงมากอยู่ มันยังไปจากกันไม่ได้คือทั้งทั้งคุณและเขาเลยนะคะ จริงๆ energy คนเก่าอ่ะดีกว่าคนใหม่นะคะ เพราะว่าคนใหม่ที่เข้ามาก็ แรดนะคะ ก็แบบว่าเจ้าชู้อยู่นะคะ โอเค อันนี้ก็กองนี้ก็แนะนำให้เลือกคนเก่านะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็รักคุณมากกว่าคนใหม่ที่เข้ามา คนใหม่เข้ามาเนี่ยก็เป็นแค่อะไรที่มันฉาบฉวยเหลือเกินนะคะ มาปุ๊บไปปั๊บนะคะ ก็แบบไม่รู้จะรีบอะไรเบอร์นั้นนะคะ โอเคสำหรับกองที่สองนะคะ ก็แนะนำให้เลือกคนเก่านะคะ ที่เรารักดีกว่านะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็กดที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการโทรคุยหรือแบบพิมพ์ตอบนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ